เดี๋ยวเราดูช้างกันนะลูกนะ
ค่ะ ทำไมเสร็จ กากากา กัน จึ๊กจึ๊ก อ้าวมา
มีไหมมีช้างมาไหม
กำลังมาค่ะ
ทำไม
แสงแบบมีเงาด้วย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เฮ้ยช้างมาแล้วค่ะคุณแม่
ได้ข่าวว่า พลายตะแบกน้อยนะคะกำลังเดินมานะคะ เด็กๆเห็นช้างไหมคะลูก
เห็นค่ะ
กำลังเดินมาแล้วนะคะพลายตะแบกน้อย
จะเจอผ่านหน้าเราแล้ว
จะเดินผ่านหน้ารถแล้วใช่ไหมคะลูก
ใช่แล้วค่ะ
เบาๆนะคะ เดินผ่านหน้ารถไปแล้วนะคะ ตะแบกน้อย แล้วเจอกันใหม่นะคะ
โอเคค่ะกลับบ้านค่ะ โออาอาโออาค่ะกลับบ้าน